สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากินหมกหม้อหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนี่ จินเฮ็ดเพิ่งเสร็จนะจ๊ะ หมกหม้อ หมกหม้อ แล้วก็มีหมูปิ้ง หมูปิ้ง จินซื้อมา ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะ มีทั้งเพจและก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ มากินกันเลยจ้า ข้าวเหนียวก็นึ่งเอง นึ่งเอง <laughs> ผักก็มีแต่บักแตงเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย กระติบข้าวมันจะเป็นสาย อ่ะ มากินกันเลยจ้า มีหมูปิ้ง หมูปิ้ง หมูปิ้งนมสด มากินกันเลยจ้ะ หมู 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 หมกหม้อ หมกหม้อ จินเคี่ยนหน่อไม้ <laughs> มันใหญ่ไปนะ แซ่บพี่น้อง ทำเองกินเองเลยเพิ่นนี่ ทำเองกินเอง กินกับบักเขือ มีบักเขือ สี่ห้าหน่วยพี่น้อง บักเขือม่วง โอ้ย <laughs> สิได้กินบ่บัดนี้ คือเละแท้ หมูย่างนมสด ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ผักบ่มีเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ผักเบิดตู้เลย หน่อไม้แม่เอามาให้จากโคราชพี่น้อง แซ่บดี หน่อไม้อ่อนดีดี มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน กินเฮ็ดเองแล้วกันเนาะ ใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่เฮาแช่นึ่งอ่ะ จินจะแบ่งมา แล้วก็เอามาตำใส่เนาะจ้ะ กินกับมะเขือม่วง แม่เอามาให้สองถุงมั้งเนาะแม่ ฝากน้องมา จินก็เลยเฮ็ด ถ้าสิเฮ็ดแบบใส่ใบตองอิหยังซี้พี่น้อง มันบ่สะดวก มันบ่มีใบตอง จินก็เลยเฮ็ดแบบนี้เลย มะเขือ หน่อไม้ จินใส่พริกหลายอยู่ เผ็ดเลย หน่อไม้มันก็เผ็ดอยู่แล้วนะ หมู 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 โอ้ย แซ่บ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกัน หมูปิ้ง แซ่บคัก หน่อไม้อวบๆ หน่อไม้อ่อนๆ เลย หมกหม้อนี่ บ่มีใบตองนะจ๊ะนะ ซื้อหมูมาจากตลาดแล้วก็เอามาหมกหม้อเลย โอ้โห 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 หมู หมูปิ้งก็น่าอร่อย หมูปิ้งนมสด จินซื้อมาข้างเซเว่นนะจ๊ะนะ หมกปลาก็แซ่บ มันบ่มีใบตองเนี่ยจ้ะ จินก็เลยบ่ได้หมกเนาะ แซ่บคัก หมกหม้อหน่อไม้แซ่บๆ เลย โอ้ อิ่มแล้วจ้า สำหรับคลิปกินหมกหม้อหน่อไม้นะจ๊ะเนาะ จินก็อิ่มแล้วเนาะจ๊ะเนาะ จั่งใดจินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจและก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย